สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เริ่มได้เลยนะคะ
ได้ครับ
ฝากถาม
อือฮึ
นะ อ่ะแฟนจ๋าพูดถึงงานวันนี้หน่อยเดบิวต์
โอ้ ครับผมก็สนุกดีครับผมในที่สุดก็ได้ร่วมงานกับ Red Bull Soda นะครับจริงๆก็เป็นแบบว่า Product ที่ผมเนี่ยอยู่กับมันมา บ่อยพอสมควรแล้วครับผมแล้วก็แบบก่อนขึ้นเวทีเนี่ยก็แบบว่าอยู่ร่วมกันกับ Red Bull มาตลอดนะครับผมก็ยินดีครับที่ในที่สุดก็ได้เป็นส่วนหนึ่ง
สีรสชอบอะไรยังไงบ้าง
แต่จริงๆก็ผมว่าSummer Berry น่าจะ ถูกต้องผมถูกกับ ความชอบของผมมากที่สุดนะครับผมเพราะว่า แบบว่ามันจะมีความสดชื่นครับซึ่ง เวลาผมแบบก่อนขึ้นเวทีเนี่ยคือผมก็ต้องแบบว่าต้องการ boost energy ตัวเองครับซึ่งSummer Berry เนี่ยแบบมันไม่หวานเกินไปแล้วมันก็แบบว่า รู้สึก ให้ energy ผมได้เยอะที่สุด
เห็นบนเวทีบอกว่าเป็นอะไรที่เหมาะกับแบมแบมที่สุดแล้วสำหรับพรีเซนเตอร์ตัวนี้
คงอย่างนั้นนะครับผมคิดว่ายังไงอะครับ
เออ
<laughs>
มันแบบความซ่าอะไรแบบ
เติมพลังยังไงบ้าง
ครับผมจริงๆผมว่ามันก็เข้ากับชีวิตจริงของผมครับผมแล้วก็เข้ากับ character ของผมอยู่แล้วเนาะเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่แบบว่ามี energy เยอะพอสมควรนะครับผมแล้วเวลาแบบทำงานอะไรเนี่ยผมชอบแบบว่า พยายามทำให้แบบว่าทุกคนรอบตัวผมอะแบบสนุกแล้วก็มี energy ตามไปด้วยครับผมซึ่งผมว่ามันเป็น ตัวที่เนี่ยผมว่าเขาเลือกถูกแล้วล่ะครับ
เออ
<chuckles>
เราเป็นพรีเซนเตอร์ปีที่สองปีที่สามปีที่สี่
อันนี้ก็รอดูแล้วกันครับว่าทาง Red Bull Thailand เขาจะว่ายังไง <laughs> นี่เพิ่งเริ่มเองครับเนี่ย
เออ
<laughs>
ฝากกันนิดนึง
อะไรนะครับผม
ฝากกันนิดนึง
ฝากแบบว่าให้แฟน
ผมก็ฝากRed Bull Soda กับผมแบมแบมด้วยแล้วกันนะครับผมยังไงเดี๋ยวเรามีกิจกรรมสนุกๆมาให้ทุกคนได้ร่วมอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ อู้ยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยแล้วกันครับ
ๆอ่ะ
ขออนุญาต
สำหรับวันนี้ค่ะ
อาครับ
คอนเสิร์ตเนาะใกล้แล้ว
อาว่าแล้ว <chuckles>
ไม่ถึง มันเหมือนเวลาไม่ถึงเดือนแล้วนะลูกตื่นเต้นนะ
ใช่ครับผม จริงๆไม่ตื่นเต้นครับไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่รู้สึกว่าพร้อมครับผมแล้วก็ก่อนที่ผมจะกลับมาไทยเนี่ยผมก็แบบว่าได้เข้าไปแบบว่า remix เพลงเพิ่มเพื่อ คอนเสิร์ตในรอบนี้ของประเทศไทยนะครับผมแล้วก็แบบว่ามันมีการเตรียมตัวพอสมควรแล้วนะครับผมซึ่งไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผมแล้วก็ส่วนของ GOT7 ทั้ง7คนนะครับผมก็ รู้สึกพร้อมครับรีบอยากรีบโชว์ให้ทุกคนได้ดูอะครับ
ด้วยความพิเศษของวันเกิดเราด้วย
อาใช่ครับผม
เออ
จริงๆคือไม่ได้ตั้งใจที่จะโชว์ในวันเกิดผมหรืออะไรนะครับแต่ว่าสนามมันว่างวันนั้นครับผม ก็ถือว่าโชคดีแล้วกันครับเพราะว่าปีที่แล้วตอนที่ผมโชว์ราชมังของผมไปนะก็คือ3พฤษภา
ค่ะ
เอ๊ย4พฤษภา
เออ
ใช่ครับผมมันก็แบบว่า ไล่เลี่ยกันเนาะซึ่งผมว่าก็แบบรู้สึกดีครับที่ได้ เขาเรียกว่าอะไรสุขสันต์วันเกิดตัวเองพร้อมกับแฟนคลับของผมแล้วก็ รอบเนี้ยแบบมี member ด้วยครับผมก็น่าจะเป็นวันเกิดที่พิเศษในปีนี้เหมือนกันครับ
เรียกว่าครั้งนี้ก็น่าจะสมการรอคอยแน่นอนของแฟนๆเนาะ
แน่นอนครับแน่นอนยังไงก็เต็มที่ครับผมเดี๋ยวมีหลายๆอย่างเซอร์ไพรส์มันจะไม่เหมือนโชว์ที่เราโชว์ไปที่เกาหลีครับผมมีความแปลกใหม่เยอะพอสมควร
กดดันไหมคะว่าทุกคนก็คาดหวังเลยเนาะ
ตั้งตารอคอย
อืม ถ้าถามถึงเรื่องโชว์ที่เราเตรียมมาเนี่ยไม่ค่อยกดดันนะครับผมจะกดดัน แบบว่าเรื่อง อื่นๆมากกว่าครับผมแบบว่าอาจจะเป็นเรื่องระบบเสียงหรือว่าเรื่องแบบว่าความปลอดภัยของเวทีหรือว่าเรื่องหลายๆหลายๆเรื่องที่แบบว่ามันอำนวยความสะดวกของแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งจริงๆแบบว่าพอมันเป็นของทีมแล้วเนี่ยผมก็แบบว่ามันก็มี limit ของผมเนาะว่าแบบ ทั้งเรื่องการจับเสียงหรือว่าในหลายๆเรื่องนะครับผมซึ่ง ไงก็เดี๋ยวผมกับ member เนี่ยเราจะเต็มที่กันนะครับ
ขนาดประชุมเสนอไอเดียกันใน member แล้ว
คุยกันในวง
อ๋อจริงๆประชุมมีประชุมไปแล้วครับผมอาทิตย์ที่แล้วเองครับก็มีไอเดียใหม่ๆเยอะพอสมควรครับผมแล้วก็แบบว่ามีนำโชว์ที่เอ๊ะผมไม่อยากบอกอะแบบก็นำโชว์ที่ แบบ เรียกว่าอะไรเนี่ยครับผม คือก็นำ feedback หลายๆอันจากหลังจากคอนเสิร์ตเกาหลีมาปรับปรุงใช้ครับผมซึ่งผมว่าน่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่แบบว่าcomplete มากขึ้นแล้วก็น่าจะถูกใจแฟนคลับมากขึ้น
พอจะเล่า moment ตอนที่คุยกันได้ไหมคะว่าแต่ละคนก็คือแบบรอคอยที่จะมาแฟนให้แฟนๆอากาเซ่
อืม จริงๆมัน ใช่ครับผมจริงๆมันเป็น <sighs> คือเอาจริงๆอยากเก็บไว้เล่าบนเวทีเหมือนกันนะแต่คือแบบ นิดหนึ่งนิดหนึ่งเหรอ ถ้าเกิดจะพูดถึง TMI ของ เรื่องนี้นะครับผมก็จริงๆด้วยผมเป็นเจ้าบ้านด้วยเนาะอะไรด้วยแล้วผมก็เป็นคนเดียวที่อ่านภาษาไทยออกนะครับผมซึ่งผมก็นั่งดูแบบว่า feedback ของแฟนคลับของประเทศไทยเนี่ยแบบมานานพอสมควรแล้วครับว่า แบบว่าเขารอกันมากขนาดไหนผมก็พยายามที่จะแบบว่าส่งไอ้ข้อความเนี้ยให้ถึง member ให้ได้มากที่สุดให้เขารู้สึกเหมือนกันครับว่าการรอคอยของอากาเซ่คนไทยเนี่ยมันสำคัญมากสำหรับ GOT7 มากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผม ซึ่งจริงๆมันมีหลายๆ ประสบการณ์ครับกว่าที่มันจะเกิดขึ้นในรอบนี้เนาะซึ่ง ส่วนที่ผมทำได้ก็คือผมก็แบบพยายามที่จะแบบต้อง บอก member แหละครับว่าแบบเราต้องทำมันให้ได้จริงๆนะเราต้องจัดมันให้ได้จริงๆนะไม่ว่าแบบ ไม่ว่ามันจะแบบว่ามีเหตุการณ์อะไรก็ตามเราต้องทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้จริงๆครับผมซึ่งมันมีหลายเรื่อง behind the scene ที่ผมอาจจะแบบว่าบอกไม่ได้เนาะแต่ว่าแบบว่ามันมีความพยายามของทั้ง7ค่ายทางความพยายามของทั้ง7 member ที่มีความแบบว่าเขาเรียกว่าเสียสละให้กันเพื่อที่จะให้เกิดงานนี้ขึ้นมา
ใครดูตื่นเต้นสุด
ให้ได้ตื่นเต้นสนุก ส่วนตัวผมนะ
เออ
รู้สึกว่าเป็นพี่ JB กับพี่มาร์คนะครับผม
เออยังไงยังไง
เออ ก็ ผมว่าก็ตื่นเต้นเท่าๆกันแหละครับแต่ว่าแบบว่าอย่างพี่ JB อย่างเงี้ยเขาจะดู กังวลเป็นพิเศษนิดนึงครับผมซึ่งผมกับ member คนอื่นก็พยายามบอกเขาแบบไม่ต้องกังวลมากคือ ผมว่าน่าจะเป็นแบบว่าการขึ้น stadium ครั้งแรกของพี่เขาด้วยเนาะคือเขาเลยแบบว่าอาจจะแบบไม่รู้ว่า สมมุติถ้าเกิดมันมี2 option เนี่ย เกี่ยวกับโชว์ไม่รู้เขาอาจจะแบบลังเลเยอะเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งแต่ว่าเนี่ยใน member หลายๆคนก็คอยแบบว่าแบบไม่ต้องกังวลแบบว่าเดี๋ยวแบบมี7คนมี6คนที่เหลือช่วยอยู่แล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับ
กลับมารวมกันทั้งที7 คนเนี้ยแฟนๆจะได้เห็นอะไรแบบพิเศษในประเทศไทยบ้างแบบใช่
พิเศษที่ประเทศไทยเหรอครับผม โอ้ เฮ้ยผมบอกไม่ได้อะเอา
อาทิเช่นแบบเจ็ดเออ spoil
spoil หน่อย spoil
ผมว่าเอาจริงๆแค่ไอ้เนี้ยมันเกิดขึ้นผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่พิเศษมากๆแล้วนะครับผมแล้วก็
อะไรที่ไม่เคยเห็นจะได้เห็นหรือเปล่าแบบ
<chuckles> มันจะมีก็มีหลายๆเพลงที่แบบว่าผมรู้สึกว่าแฟนคลับไทยเนี่ยชอบ
อืม
นะครับผมแล้วเราไม่ได้โชว์ที่เกาหลีไปเนาะ
อืม
อะประมาณนี้แล้วกันเออ
คือตั้งใจว่าอยากจะเอามาโชว์ที่ไทย
เนาะ ใช่ครับเพราะว่าแบบว่าจริงๆหลายๆประเทศเขาก็จะมีเพลงที่เขาชอบไม่เหมือนกันนะครับผมแต่งั้นเราก็แบบเอา2-3เพลงที่แฟนคลับไทยชอบเป็นพิเศษแบบว่ามาปรับปรุงให้มันเข้ากับโชว์หน่อยครับ
มีเพลงไทยร้องกัน7
ครับ
คนอะไรแบบ
อันนั้นต้องขออนุญาตด้วยไม่มีครับผมไม่มีเพราะว่าแบบ
พี่หน่อย
จริงๆตอนเนี้ย แต่ละคนก็อยู่กันแต่ละประเทศนะครับผมตอนนี้ยูยอมอยู่ฝั่งลาตินนะครับพี่มาร์คอยู่ LA นะครับผมพี่แจ็คสันอยู่จีนนะครับแล้วก็ พี่เจบีอยู่ น่าจะเกาหลีเปล่า ใช่ไหมครับผมแล้วก็พี่ยองเจเตรียมงานของเขาอยู่ซึ่งผมบอกไม่ได้หรือว่ามันประกาศแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันอะ แล้วก็พี่อินยองก็แบบว่าถ่ายละครหนังของเขาไปเรื่อยๆนะครับผมตัวผมอยู่นี่ครับผมซึ่ง หรือว่าเวลาเตรียมเพลงไทยรอบหนึ่งอย่างที่เราเคยเตรียมมาอย่างเพลงอเจ้าอย่างเงี้ยครับผม มันต้องใช้เวลาที่แบบว่าซ้อมเยอะแล้วจริงๆผมก็ต้องแบบว่าเป็นคนไปไกด์เรื่องสำเนียงให้เขาใช่ไหมครับผมซึ่ง รอบนี้เนี่ยแบบเอาจริงๆก็แบบด้วยเวลาของ7คนด้วยแล้วก็เวลางานของผมด้วยมันไกด์ไม่ทัน ครับ
อ่ะเดี๋ยวปิดท้ายว่าสำหรับใครที่มีบัตรอยู่ในมือเนาะให้แบบ
ไปเจอกัน
ไปเจอกันได้เลยเตรียมความพร้อม
อืม แต่เขาบอกว่า sold out 2รอบแล้วใช่ไหมครับผมครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมใครมี บัตรอยู่ในมือแล้วหรืออะไรแล้วเนี่ยก็ เดี๋ยวจะพยายามทำให้มันคุ้ม กับความทุ่มเทของทุกคนแล้วก็การรอของทุกคนนะครับผมจะทำให้เป็นโชว์ที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นคอนเสิร์ตที่ดีที่ให้ได้ดีที่สุดสำหรับทุกคนนะครับผมแล้วก็ จริงๆผมก็ยังดูหลายๆเสียง แบบว่าหลายๆอย่างที่ แบบว่าแฟนคลับเนี่ยเขายังเรียกร้องกันอยู่เนาะ ยังไงก็ยังมีบางส่วนที่ผมรู้สึกว่าเรายังสามารถที่จะต่อรองกันแล้วก็แก้ไขได้แต่ว่าบางอันเนี่ยแบบมันเลยเวลาแล้วด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับผมยังไงก็ลองมาดูกันนะครับว่า เราเนี่ย สามารถ ทำให้แฟนคลับทุกๆคนเนี่ย พอใจมากที่สุดได้เท่าไรแล้วกันยังไงเดี๋ยว ยังไงผมอ่านภาษาไทยออกอยู่แล้วเนาะคือไม่ต้องแท็กผมก็ได้ครับแต่ว่ายังไงผมเห็นอยู่แล้วเนาะก็เดี๋ยวผม ดู แล้วเดี๋ยวผมลองคำนวณเองแล้วผมพยายามที่จะเป็น สะพานตรงกลางสื่อให้กับ member กับทางจากค่ายให้ทุกคนให้เขารับรู้ให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะครับผม ได้ครับ
สุดท้ายเห็นบอกว่าปีใหม่ไทยอยู่เมืองไทยเล่นน้ำที่เมืองไทยด้วยแบบ
เอ๊ะผมเหรอ
ใช่อยู่ไหมคะ
ไหมคะสงกรานต์
ไม่อยู่ครับสงกรานต์วันที่12มั้งครับผม
2 13
13
13
13
ไม่อยู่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 คือผมไป Waterbomb ที่ประเทศจีนนะครับผมวันที่12นะครับแล้วก็กลับ13น่าจะถึงเกาหลี14นะครับซึ่งก็หมดสงกรานต์แล้วก็ ฝากปะแป้งทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมและเล่นที่โชคชัย4ครับแล้วก็ระวังตัวด้วยแล้วกันครับ
ก็จะได้เจอที่นวลจันทร์
นวลจันทร์โอ้ผมเพิ่งไปมาวันนี้ผมไปเชงเม้งมาเมื่อเช้าครับผมไปไหว้ เหล่ากงเหล่าม่าอากงอาม่าแล้วก็คุณพ่อครับผมเออครับ
ต้องอวยพรแฟนๆหน่อยสงกรานต์
มาสงกรานต์สงกรานต์
สงกรานต์แล้วเหรอโอเคครับก็สวัสดี สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับผมยังไงก็อย่าลืมไป รดน้ำดำหัวใช่ไหมครับผมกับผู้ใหญ่ของแต่ละคนด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ใครที่เด็กๆครับก็ ก็ขอให้แบบว่าอะไรอะเป็นวันที่ กล่าวขอบคุณคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ทุกคนที่แบบว่ามีบุญคุณกับทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ ยังไงก็เล่นน้ำ ระวังตัวเป็นหนึ่งนะครับผมเพราะว่าสงกรานต์ทุกปีจะมีคนเจ็บตลอดก็ระวังด้วยแล้วกันนะครับผมเล่นพอเอาสนุกพอประมาณเอาพอเข้าบรรยากาศครับอย่าเลยเถิดแล้วกันนะครับผมยังไงก็สวัสดีวัน สงกรานต์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็เล่นแทนผมแบมแบมกับ GOT7 ทั้ง7คนด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยว หวังว่าจะได้เจอกันที่ราชมังตอนเดือนพฤษภา เกิดอะไรขึ้น <laughs> ครับผม เจอกันที่ราชมังแบบที่ทุกคน สุขภาพแข็งแรงแล้วกันนะครับยังไงเดี๋ยวเราเจอกันครับขอบคุณมาก
ขอทิ้งท้ายเรื่องราวดีๆเพิ่งซื้อรถให้คุณแม่
ถูกหวยด้วย
แต่
ตรงทะเบียนเป๊ะเลยครับผม
ไม่ถูก
ไม่ถูกนะครับผมผมก็
ยังไงคะ
เพิ่งเห็นครับผม
ก็คือเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ให้คุณแม่
จริงๆก็ไม่ชิ้นใหญ่หรอกครับผมว่ามันก็แบบว่าเล็กๆน้อยๆเนาะจริงๆก็หลายๆอย่างครับ จริงๆผมดูไว้หลายรุ่นหลายแบรนด์พอสมควรอยู่แต่ว่าเลือกรุ่นนี้แบรนด์นี้เพราะว่าคุณแม่เขาชินนะครับผมกับการขับแบรนด์นี้แล้วก็คือคุณแม่ก็มีอายุแล้วเนาะผมแบบไม่อยากคุณแม่เขาอาจจะปรับตัวกับ เทคโนโลยีสมัยใหม่ช้าหน่อยครับผมก็เลยเลือกอันนี้ไปแล้วก็ ให้แบบว่าเนี่ยผมก็ให้พี่ชายกับน้องสาวนะครับผมไปช่วยกันแบบว่าเลือกรุ่นดูแลทำแบบว่าหลายๆเรื่องที่จะแบบว่าอยากเซอร์ไพรส์คุณแม่ในรอบนี้อะไรอย่างงี้ครับผมแล้วก็แต่ก็ไม่มีอะไรมากเลยครับผมก็แบบ แบบคุณแม่เขาก็ขับคันเก่ามานานแล้วแบบจะเปลี่ยนให้ก็ไม่ยอมสักทีผมก็เลย
เซอร์ไพรส์
ต้องเซอร์ไพรส์เขาถึงจะยอมรับอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับยังไงก็อย่างงั้นแหละครับ
แล้วมันเป็นสิ่งที่ตั้งใจอยากจะมอบให้คุณแม่
<laughs> ครับ ใช่ครับผมใช่ครับปีนี้ครับผมแล้วก็เอแบบเนี่ยเดี๋ยวเสร็จราชมังเสร็จแล้วผมว่าก็ผมอาจจะแบบว่าไม่ได้กลับไทยมาสักพักเนาะก็แบบให้คุณแม่เนี่ยได้มีเวลาแบบว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างๆที่เขาชอบครับ